สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้แม่ออพามาดูทุ่งนานะคะ นี่ดูดอกหญ้า สวยมากเลย นะ และนี่ก็เป็นทุ่งนาเนี่ย ทุ่งนาสวยมากเลยนะเนี่ย ข้าวก็เริ่มจะเหลือง มีอยู่นู่นตรงนู้นน่ะเหลืองอลามเลยเนี่ยเขามีหลายโซนเห็นไหม โซนไหนๆก็เหลืองหมด นี่ ตรงนี้จะเขียว แต่โซนนู้นจะเหลือง เนี่ยทุ่งนา อันสวยสดงดงาม หาดูยากนะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆที่นี่นะใกล้ๆนนท์นะ ก็จะหาดูยาก เราก็อยู่ในหมู่บ้านนี้เนี่ย อยู่ในหมู่บ้านนี้ คุณอะไรเวทเกต อยู่ในหมู่บ้านขอยา เขามีตรงเนี้ย เขาจะมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอยู่นะคะเนี่ยอย่างที่เราถ่าย ดูต้นข้าวนี้ทุ่งนาเนี่ยก็จะมี หมู่บ้านอยู่เห็นไหมอยู่ข้างฝามือ เนี่ย ก็ต้นข้าวนี่แบบสวยมากเลยอ่ะ ชอบแบบดูแล้วมันจะแบบสบายตา สวยจริงๆนี่ข้าวสุกเหลืองอลามพร้อมเกี่ยวแล้วนู่นน่ะ อันที่สองน่ะ พร้อมเกี่ยวแล้ว เนี่ยเราจะพาดูนะ รอบๆพาดูตาม เนี่ย ทุ่งนานะ สวย ต้นกระถินจะแซมทุ่งนา ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้ามีดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย ต้นข้าวก็สวยมาก เนี่ย โซนทางขวามือนะจะเป็นต้นข้าวที่เหลืองพร้อมเก็บเกี่ยวโอ้โห สวยมากนะ
แม่ออทำอะไร สวัสดีครับ
ก็ดูทุ่งนา
ขอดูทุ่งนา
นาข้าว
นี่หญ้าอะไรแม่รู้ไหม
หญ้าอะไร
ดูดิ
หญ้าเจ้าชู้เหรอ
หญ้าสวยงามมาก
ใช่
เห็นไหมเขาเรียกหญ้าหางกระรอก
เออใช่เออเหมือนหางกระรอกจริงๆอ่ะ
เห็นไหม
เออนี่ไงสวยจริงๆ
เนี่ยทุ่งนาบางที่เนี่ยจังเหลืองๆเนี่ยเขาจะเกี่ยวได้แล้วนะ
นั่นแหละพร้อมเก็บเกี่ยวงานเขายังบอกอยู่เลยว่าจะมีโซนแบบว่าเขียวยังไม่สุก แล้วก็มีโซนที่เหลือง พร้อมเก็บเกี่ยว
มันน่าเสียดายทุ่งนาทุ่งเนี้ยดูหมู่บ้านตรงนู้นนะลองซูมให้ดู
อ่า
นะ นี่เห็นไหมเห็นหมู่บ้านไหมเลยต้นมะพร้าวไปนะ
อ่า
เนี่ยหมู่บ้านจัดสรรมันเริ่มเข้ามาแล้วอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าทุ่งนาทุ่งนี้มันจะเหลือได้อีกกี่ปีเนาะ
<laughs>
เนี่ยก็น่าเสียดายนะอีกหน่อยเราไม่เจอวิวแบบนี้แล้วนะ
เราดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน ทุ่งนาเนี่ยเราก็เคยมาดูดูวิวเขาโคตรสวยเลยอ่ะ
เออวิวนี้สวยมากเลยนะดูเนี่ย
แล้วก็หญ้าหางกระรอกขึ้นมาเนี่ยดูดิ
เออ สวยจริงๆ
เดี๋ยวแม่ออนเดินถ่ายไปเรื่อยเนาะ
เออวิวนี้สวยมากเห็นไหม กับบรรยากาศสวย
แล้วก็หมู่บ้านล้อมรอบหมดแล้วเหลือผืนนาผืนนี้แค่นั้นเอง
ๆใช่ ใช่ ทุ่งนาแบบว่าดูสวยมาก ดูแล้วมันแบบสบายตา
แหมดูวิวต้นมะพร้าวดิ สุดยอด
สวย เออต้นเตี้ยเลี่ยดิน
โอ้ย มันคืองามกระดอกกระเดียแต่เนาะ
<laughs> น่ะ
เห็นเราคิดฮอดบ้านอยากไปหาบ้านเนาะ
โอ้ดูเดี๋ยวเนาะ ต้นมะพร้าวน่ารักเนี่ยต้นเตี้ยก็มีต้นสูงก็มี
น่ารักน่าขโมย
มุ้ยขโมยไม่ได้หรอก มองไม่เห็น นี่ ทุ่งนาข้าว เหลืองอลามสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะนั่นนะก็คือว่าอยากจะให้
ดู
มาดูทุ่งนาป่าปูน
ใช่
ว่าทุ่งนาเนี้ยจะอยู่อีกนานไหม
เออแต่สวยมากเลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูแบบ
ใช่
ดูนี่วิวทิวทัศน์อย่างสวยงามนี่มองทุ่งนาข้าวนี่
เห็นไหมแล้วบ้านจัดสรรมันล้อมรอบหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหใช่แล้วตรงนี้ เนี่ยจะมีทั้งโซนเขียวโซนเหลืองเห็นไหม
ไอ้เหลืองเขาจะเกี่ยวอยู่แล้วอ่ะ
ใช่มันมองแล้วมันดูสวย เหมือนวิวทะเลปานนั้นเลย
แล้ว ไอ้นี้เราอยู่ที่ไหนบอกยัง
คุณอะไรเวสเกตจ้า
อยู่ที่ไหนไอ้ผู้ใครไปเกียรติ
อะไรนะเดี๋ยวก่อน นนทบุรี
พิมลราช
เออพิมลราช
ไอ้บางบัวทอง
ใช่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 ลืมไป บางบัวทองนะคะ
ตัวเนี้ย มันน่าจะเป็น อีกไม่นานน่าจะเป็นผืนสุดท้ายตรงนี้เนาะ
อืม
ร้อยกว่าไร่เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรก็เริ่มแบบว่า ลุกล้ำเข้ามาหมดอ่ะฝั่งซ้ายกับขวามันเหลือแค่นี้เองอ่ะ
อืม ใช่วิวแบบว่าสวยมากเลยเนี่ย
ดูนะแต่ ดูนกดูอะไรเขาบินกันอยู่นะ
เออแล้วนกแบบว่าพี่เปี๊ยกนกขายาวเขาเรียกว่าอะไรนกกระยางปะ
นกกระยาง
โอ้โห ขาอย่างกับตะเกียบนะยืนได้แบบแข็งแรง นะทุ่งนาแบบสวยมาก อือหือ พร้อมเก็บเกี่ยว อือหือ
หญ้าหางกระรอกก็สวยดูดิ
ใช่เนี่ย ตามทางเลยเนี่ยสวยมาก
นี่ต้นอะไรแม่ต้นอะไร
ต้นกระชูด นี่นี่ดู
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนลอง
กระเฉดกระฉูด
กระชูแต่ยอดมันกินได้นะยอดมันจะแข็งหน่อย
เออ
ตบให้เขาหลับหน่อย
อ่ะละไป
เห็นไหม เขาหดแล้วอะเขาหดแล้วอะ
เนี่ยดู หลับไป
เด็กคนรุ่นเราอาจจะรู้แต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้เนาะ
เออ
เอ้ยแต่เขาไม่มีหนามอ่ะ
ไม่มีหนามมีหนามได้ไงกระเฉดเขาไม่มีหนามคือไม่มีนี่เฉยๆไม่มีโฟมน่ะใช่
ไอ้นี่ก็เฉดเหรอ แต่เขาไม่อยู่ในน้ำก็อยู่ในโบกเนาะ
ใช่กระเฉดกระฉูด
เออถ้ากระฉูดมันมีหนามนี่
กระเฉดกระฉูดเนี่ยเหรอเนี่ยกระฉูดนะพี่เปี๊ยก
เอากระฉูดต้องมีหนามนี่ไม่มีหนามเลยนะ
เขาก็กินเนี่ยไหมเนี่ยดูยอดเดี๋ยวเหมือนกันไหมเหมือนกระเฉดไหมล่ะ
เหรอ เออ ชอบใจหางกระรอกเนี่ยสวยงามมากเลย
สวยจริงๆเขาก็ชอบใจทุ่งนามากเลยอ่ะสวยมาก
เดี๋ยวพ่อไปปีนต้นมะพร้าวให้ดู
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพ่อปีนลงได้ไหม
ไม่ได้
ลองดู
ไม่ได้
อยู่นี่ปีนลงได้มาดูเด็ก
ไหน ไหน
เข้ามาดูใกล้ นี่ข้าวกำลังออกรวงใช่ไหม
โอ้ยดูสิ
ขาว่
นี้
กำลังถอกภาษาอีสานเฮาเนาะ เขา กำลังถอก
ถอกกำลังออกรวง
ไม่กำลังถอก
แล้วเขาเรียกว่าถอกอะ
เอออีสานเออกำลังถอก
โอ้ยดูเด็ดสวยมากเลย
นู่นแต่ตรงนู่นน่ะเหลืองๆนู่นแม่นู่นเหลืองๆลองซูมดูดิว่าไอ้นู่นเขาจะเกี่ยวแล้วนะ นู่นตรงเหลืองนู่นเขาจะเกี่ยวแล้ว
เออน่ะเห็นไหม ใกล้จะเกี่ยวแล้วนั่นน่ะเหลืองมาก มันไม่ใช่คือสวย สวยเลยแหละไม่ใช่คือสวยอะสวยเลยแหละ บรรยากาศอย่างนี้หายากนะหาดูยากเหมือนกันนะวิวทุ่งนาป่าปูนเนี่ย มันไม่ใช่ที่แบบว่า
เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ให้
ดอกรัก โอ้โห
นี่ ดอกอะไรนะ
ดอกรัก
ให้ใคร
ฉัน
ให้แม่ให้แม่ออ
ใช่
ให้เพื่ออะไร
ฉัน
เรารักกัน
<laughs> อยู่ด้วยกันสองคน
ไม่สองแล้วตอนนี้เป็น10แล้ว
<laughs>
รวมลูกรวมหลาน
ดูเด็กพี่เปี๊ยกอย่างสวยเลยอ่ะ ข้าว เหลืองพร้อมเก็บเกี่ยว เหลืองดั่งทองจริงๆเลยเนี่ย นี่อยากให้เพื่อนๆดูนะ เหลืองดั่งทองเลยนะ
ยังมีนะที่สวยๆงามๆอย่างเงี้ยยังมีคนมาแอบทิ้งขยะอยู่ไม่ควรที่จะทำนะ เนาะเออเสียบรรยากาศลงมาทิ้งได้ยังไงแบบนี้
<laughs> นี่อันนี้พี่เปี๊ยกมันโดนลมใช่ไหมมันผิวไปหรือว่ายังไง
ใช่
ผิวลงไปใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมันเป็นร่องร่องร่องเห็นปะ นะมันเป็นร่องร่อง นี่ ข้าวเหลืองอลามนี่
หมายไอ้ตรงนั้นที่ว่ากำลังออกยอดไหมสีขาวๆอ่ะ
ใช่ ใช่
ลองซูมดูได้ไหม แต่สีเหลืองเขาจะเกี่ยว
น่ะ
ไอ้เหลืองเกี่ยวไอ้ขาวๆตรงนั้นอ่ะ
อ่า
คือว่า เขามันถอก มันออกห่วงหลายแล้ว
อ่า แต่ยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยวเพราะยังไม่เหลืองแต่ข้างเนี้ย
เราจะเกี่ยวแล้ว
ข้างฝาเนี่ยพร้อมเก็บเกี่ยวเหลืองเป็นทองเลยเนี่ย เพื่อนๆ ดูบรรยากาศทุ่งนาสวยสดงดงามนะคะนี่ เป็นจังใดเป็นจังใดนี่สวยมากๆเลย หาดูยากเหมือนกันนะวิวสวยๆแบบเนี้ย เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ได้ดูทุ่งนานะคะ ที่มีข้าวออกรวงสวยงามเหลืองอลามทั้งเขียวทั้งเหลืองค่ะพร้อมเก็บเกี่ยวด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ พาไปดูใกล้ๆหน่อย พาไปดูใกล้ๆข้าวเหลือง เหลืองอร่ามมากมาย นะ แล้วก็เนี่ย ดอกหญ้าอย่างสวยเลย หาที่ไหนได้เนี่ย ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ กับวิวสวยๆทุ่งนาเหลืองเป็นทอง โอ้โหเหลืองจริงๆ เหลืองดั่งทองทุ่งนา สวัสดีค่ะ